จะไปคารวะใต้เท้า
ท่านตันหลิมแต่เท้าเข้ายึดกูอานสำเร็จแล้ว
หอยึดกูอานแล้วเหรอเช่นนั้นข้าควรต้องรีบไปแล้วฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวท่านตันหลิมท่านตันหลิมคุณชายใหญ่ยังอยู่ที่นี่นะท่านตันหลิมไม่เข้าพบสักหน่อยเหรอ
เออคือว่าพอดีเออเออ คือพอดีข้าเพิ่งสั่งให้ทหารไปเตรียมรถม้าให้พวกเราอยู่ข้าว่าเออเออ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวท่านตันหลิม การเตรียมรถมาต้องใช้เวลานานคุณชายใหญ่กำลังดื่มในห้องโถงท่านน่าจะพักผ่อนกินอะไรสักหน่อยก่อนนะแล้วก็ค่อยไปเข้าพบคุณชายใหญ่นะไม่เห็นว่าจะต้องรีบร้อนเลยฮะมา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 เชิญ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 แล้ว
เออเออคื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 อเออเออ
หากคุณชายใหญ่รู้ว่าท่านมาเขาจะต้องดีใจแน่นอน
คุณหนู
<laughs> มาท่านตันหลิมเชิญ
คุณชายใหญ่ เชิญ <chuckles>
เรียนคุณชายใหญ่ที่ปรึกษาตันหลิมกำลังจะไปกู่อานพบใต้เท้าผ่านมาทางนี้จึงมาคารวะคุณชาย
ที่ปรึกษาตันหลิมคารวะคุณชาย เออ
เจ้า
เออเออ ไม่ทราบคุณชายใหญ่มีคำสั่งอันใดเหรอ
คำสั่ง คำสั่ง <laughs>
อืม
ท่านตันหลิม เจ้าช่างกล้าดียิ่งนัก
เออ ข้า ไม่ทราบว่าคุณชายใหญ่พูดถึงเรื่องใดอยู่
เจ้าก็รู้อยู่แก่ใจดี เช่นนั้น ยังจะให้ข้าพูดอีกเหรอ หืม
เออ
เขาคือใคร
เออ เออเรียนคุณชายใหญ่เขาคือหลานชายของข้าเอง
หลานอย่างนั้นเหรอ
อ่าคุณชายใหญ่ อะ ดื่มหนักไปแล้วไปพักผ่อนกันเถอะมา มาเถอะนะ
อ่า ท่านตันหลิมรถม้าเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณท่านอูมาก
อ่า
คุณชายใหญ่ข้าขอลาก่อนละ
ช้าก่อน
คุณชายใหญ่มีอะไรเลยขอรับ
ท่านตาหลิม ในเมื่อเจ้ามาเยี่ยมข้า ทำไม ไม่พักสัก สองสามวันล่ะ
เกรงว่าจะไม่เหมาะนัก ข้าน้อยทำตามคำสั่งใต้เท้าข้า
หืม ท่านพ่ออะไร ข้ารับผิดชอบเอง หากยืนกรานที่จะไป อย่าโทษข้า หากข้าเปิดเผย เรื่องนั้นออกมา
เออเออเออ ขอรับ นายพลเตียว เจ้าพูดอะไร ทำไมถึงไม่อยากให้ข้านำทัพไปที่อูหวน หรือว่า เจ้าคิดว่าข้าแก่เกินไปแล้วหรือว่าอย่างไรเดียงสาหรือ
ไต่เท้าข้ามิบังอาจ เพียงแต่ฮูโตเป็นเมืองที่ฮ่องเต้ประทับศูนย์กลางของแผ่นดินหากว่าไต่เท้านำทัพขึ้นไปทางเหนือด้วยตัวเองเล่าเปียวจะต้องส่งเล่าปีบุกไปที่ฮูโตแน่หากว่าเล่าเปียวยึดฮูโตและสั่งทุกฝ่ายร่วมมือไต่เท้าก็จะไร้ความหมายจงหยวนที่พวกเราคาดหวังมานานก็จะตกเป็นของเล่าเปียวส่วนสามหัวเมืองของอูหวนมีเพียงคุณชายสามและข้าพร้อมทหารหนึ่งแสนนายก็เพียงพอไต่เท้าได้โปรดไตร่ตรอง
ท่านนายพลเตียวพูดถูกแล้วเล่าเปียวยึดแม่น้ำฉิงที่กว้างใหญ่ไพศาลมีทหารสองแสนนายแต่เท้าต้องคอยจับตาดู คือ คือว่า
อืม เจ้าทั้งสองเป็นนายพลชั้นยอดของข้าความคิดของพวกเจ้า ช่างรอบคอบและมีความรัดกุมดี เพียงแต่ว่า
เพียงแต่ว่าหากเล่าเปียวมีกำลังและอำนาจแต่เขาขี้สงสัยระแวดระวังตัวไร้ความทะเยอทะยาน เช่นนั้นเขาไม่มีทางบุกเข้าจงหยวนหรอก
อืม ผู้ตรวจสอบเอียวเจ้าคือมันสมองของข้า ข้าเพียงแค่คิดแต่ยังไม่ได้พูดเจ้าเอียวเซี่ยวก็รู้แล้วว่าข้ากำลังจะพูดอะไร
ใต้เท้าพูดเกินไปข้าเพียงคาดเดาสิ่งที่ใต้เท้ากำลังคิดเท่านั้น
ก่อนหน้านี้ ข้าเข้าโจมตีทัพของลิโป้ ในศึกกัวตอเล่าเปียวไม่ได้มาช่วยอ้วนเซี่ยว เช่นนั้นเขาคือผู้แพ้ ที่รอให้เรากำจัด ครั้งนี้ ในมุมมองของข้า เล่าเปียวเป็นคนขี้สงสัยนึกถึงแต่ตัวเอง เขาคงไม่เชื่อใจเล่าปี คราวนี้ ทัพเราสามารถมุ่งหน้าไปทางเหนือโจมตีอูหวนได้ทันทีเลย
ใต้เท้า ข้าได้ทราบมาว่า สามหัวเมืองของอูหวนมีกำลังกว่าสองแสนนายมีฐานทัพอยู่นอกเมืองฝีมือการรบเป็นเลิศพวกเขากล้าหาญและแข็งแกร่ง เกรงว่าทหารหนึ่งแสนนายของเรามิอาจต่อกรได้
โปรดอย่ากังวลข้าคิดแผนการได้แล้ว
อืมนายพลเตียว โปรดแนะแนวทาง
แม้ทหารเป็กตุ้นจะกล้าหาญกองทัพไม่มีระเบียบมากนักแต่เป็นระบบนอกเมืองลิ่วแห่งอูหวนมีภูเขาชื่อเป็กลงสารเป็นดินแดนที่แร้นแค้นแม้กระทั่งม้าชั้นยอดยังวิ่งผ่านไปไม่ได้เมื่อนั้นเขาทูอีกิมสิหลงทัพทั้งสามนี้จะร่วมมือกันคุณชายสามกับข้าจะล่อทหารม้าเป็กตุ้นแล้วล้อมพวกมันฆ่ามันให้สิ้นซากเช่นนี้มันหนีไม่รอดแน่เมื่อนั้นหากใต้เท้ารอเราอยู่บนเขาเป็กลงสารข้าจะนำหัวของเป็กตุ้นไปมอบให้ท่านแน่นอน
<laughs> นายพลเตียว ยอดผู้นำแห่งเหล่ากองทัพห้าทหารเสือของข้า
<laughs>
เช่นนั้นฉายาของเจ้านายพลปราบกบฏ ข้า จะมอบธงกองทัพของข้าเป็นรางวัลแก่เจ้า
ขอบคุณไต่เท้า
อืมศึกอูหวนครั้งนี้ขึ้นอยู่กับเจ้าแล้ว
ข้าจะไม่ทำให้ไต่เท้าผิดหวัง
<laughs> รีบลุกขึ้นมาเถอะ <laughs>